สวัสดีครับเกษตรง่ายสไตล์มือใหม่มาแล้วครับ หลายๆบ้านที่ใช้หลอดไฟ LED แบบนี้นะครับ เมื่อมันชำรุดเราก็ส่วนใหญ่จะทิ้งใช่ไหมครับ แต่วันนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการซ่อมหลอด LED ที่มันเสียนะครับ ให้กลับมาใช้งานใหม่ได้เป็นปกติ มาดูครับว่ามีวิธีการซ่อมยังไง คลิปนี้มีคำตอบครับ มาดูวิธีการแกะหลอดก่อนนะครับ ผมจะใช้ไดร์เป่าผมนะครับ เป่ารอบๆขั้วตรงนี้นะครับเนี่ยรอบๆระหว่างพลาสติกที่เป็นกลมๆกับขั้วหลอดนะครับ ซึ่งข้างในมันจะมีกาวติดอยู่นะครับทำให้กาวมันอ่อนตัว เวลาเราบิด ตัวครอบหลอดมันก็จะได้หลุดออกมาง่ายๆนะครับ พยายามอย่าให้มันร้อนมากนะครับ เพราะว่าถ้าร้อนมากพลาสติกอาจจะเสียรูปได้นะครับ นี่ครับ เป่าให้ร้อนๆทั่ว เป่าให้ความร้อนทั่วๆเลยนะครับ แล้วก็ค่อยๆบิดนะครับ เนี่ยค่อยๆบิด พอบิดกาวมันหลุดนะครับ มันก็จะมีขั้วสลับรับฐานกับกระเปาะหลอดอยู่นะครับ เนี่ยเราก็ทำให้มันหลุดมาง่ายๆแค่นี้ครับ ได้แล้วครับ เรามาสังเกตตัวนี้นะครับ ถ้าเป็นหลอด LED ปกติจะเป็นสีเหลืองนะครับ นะครับ ทั้งหมดคือหลอด LED แต่สังเกตว่าจะมีอยู่ตัวหนึ่งเห็นไหมครับ มีจุดดำๆตรงนี้ ผมสันนิษฐานว่าตัวนี้น่าจะเสียนะครับ ตัวนี้จะเสียเพราะว่าตัวอื่นเป็นสีเหลืองปกติหมด มีตัวนี้ที่มีดำขึ้นมา น่าจะเกิดการไหม้นะครับ วิธีการตรวจสอบง่ายที่สุดนะครับ ก็หาสายไฟนะครับ แบบนี้ปอกหัวท้ายแบบนี้นะครับ แล้วก็ทำเป็นปลายแหลมๆนะครับ ไว้สลับเป็นสะพานเชื่อมนะครับ ให้หลอดมันต่อกัน เพราะว่าหลอด LED เนี่ยมันจะต่ออนุกรมกันนะครับ เหมือนสายโซ่นะครับ สายสร้อยอ่ะคล้องกันไปเรื่อยๆ ถ้าตรงไหนที่มันขาดก็คือสายสร้อยมันขาด เพราะฉะนั้นเราจะใช้ตัวนี้เป็นตัวเชื่อมให้ไฟมันวิ่งถึงกันนะครับ เห็นไหมครับ พอเราเปิดไฟปั๊บเนี่ยมันก็ไม่ติดเห็นไหมครับ เพราะมันไม่ได้ขาดนะครับ ส่วนไหนที่มันขาดเหมือนสะพานนะครับ เราต่อสะพานเข้าไป เห็นไหมครับ เนี่ยมันก็มีกระแสไฟไหลได้ เพราะฉะนั้นสันนิษฐานว่าหลอดนี้เสียแน่นอนครับ นี่ครับ ตัวนี้เสียแน่นอน ทีนี้ถ้ากรณีที่ใช้มิเตอร์นะครับ เราก็ตั้งย่านที่เป็นวัดกระแสไฟนะครับ ผมตั้งที่ max สุดนะครับ ก็คือ สิบ แอมป์นะครับ เพราะเราไม่ทราบว่ากระแสไฟที่วิ่งในหลอด LED มันมันกี่แอมป์นะครับ เราตั้งไว้ max สุดป้องกันมิเตอร์เสียหายนะครับ จากนั้นก็วัดครอบเหมือนเดิมนะครับ ให้เป็นสะพานเชื่อมเหมือนเดิมนะครับ แต่ละหลอดเนี่ยเปิดไฟนะครับ แล้วก็ลองวัดดู ถ้าหลอดไหนที่มันไม่ขาดมันก็ไม่มีผลครับกระแสก็วิ่งไม่ได้เหมือนเดิม ถ้าตัวไหนที่มันขาดถ้าเราเชื่อมถึงกันเห็นไหมครับ เนี่ย มันก็ต่อครบวงจรมีกระแสไฟวิ่งได้ ปกติเห็นไหมครับพวกนี้ มันไม่ขาดอยู่แล้วครับแต่กระแสไฟวิ่งมาไม่ถึงมันแค่นั้นเอง ไม่มีผลเห็นไหมครับหลอดอื่น ถ้าหลอดไหนที่ไฟติดแบบนี้นะครับเนี่ย แสดงว่าหลอดนั้นขาดเพราะเราเชื่อมถึงเป็นสะพานเชื่อมถึงละ นะครับ เรามาดูว่ามันกินกระแสเท่าไหร่นะครับ เราจะลองวัดดูนะครับว่ากินกระแสเท่าไหร่ จากมิเตอร์นะครับลองตั้งดูเนี่ย กินกระแสประมาณเก้าสิบมิลลิแอมป์ครับไม่เยอะครับ เพราะฉะนั้นถือว่าประหยัดไฟครับ หลอด แอล อี ดี แต่เวลาเสียก็ซ่อมง่ายด้วยครับ อุปกรณ์ที่ใช้ในการซ่อมก็จะมีหัวแร้งกับตะกั่วบัดกรีครับ แล้วก็ใบมีดคัตเตอร์ครับพวกคัตเตอร์ทีนี้วิธีการแกะก็แกะง่ายๆครับ ใช้คัตเตอร์ก็ค่อยขูดออกนะครับ ค่อยๆขูดออก ตอนแรกว่ากะว่าจะแงะออกเลยทีนี้มันไม่จำเป็นครับเพราะว่ามันจะมีคล้ายๆขั้วของ แอล อี ดี อยู่นะครับ แอล อี ดี ก็คือไดโอดชนิดหนึ่งนะครับเพียงแต่มันเรืองแสง ยอมให้กระแสวิ่งได้ทางเดียวนะครับ Light Emitting Diode นะครับ ย่อเป็น แอล อี ดี ก็คือ Light Emitting Diode นะครับ เราก็ค่อยแงะออกแค่นี้ครับเนี่ย เราก็จะเห็น ขั้วข้างในเห็นไหมครับ เป็นโลหะข้างใน เนี่ย มันจะขาดอยู่เห็นไหมครับ ตรงที่ขาดตรงนี้แหละ เราจะใช้ตะกั่วบักกีในการเชื่อมให้มันถึงกัน เห็นไหมครับเนี่ยมันขาดอยู่ ปกติตรงที่อยู่ตรงกลางระหว่างรอยขาดเนี่ยก็จะมีคล้ายๆกับสารเรืองแสงนะครับ มาต่อเชื่อมอยู่ทำให้เกิดการเรืองแสงขึ้นมานะครับ ตอนนี้มันขาดละ เพราะฉะนั้นเราต้องทำยังไงก็ได้ให้สองขั้วนี้ต่อถึงกัน นะครับ วิธีการง่ายสุดตอนนี้ก็คือเราใช้ ตะกั่วบักกีครับกับหัวแรงนะครับจี้เลย นะครับเชื่อมหากัน ทนด้วยครับทนทานด้วยแบบนี้นะครับ หัวแรงไม่แพงครับร้อยกว่าบาทครับตะกั่วก็ สี่สิบห้าสิบบาทครับเป็นเครื่องมือช่างประจำบ้านได้เลยนะครับ นะครับ เอาให้แค่นี้ก็อยู่แล้วครับเนี่ย ขอให้ผิวงานสะอาดครับ เนี่ยแค่นี้ก็ได้ละนะครับเชื่อมถึงกันละ เดี๋ยวเราจะลองมาทดสอบดูนะครับ เห็นไหมครับชิ้นงานแค่นี้เห็นไหมครับได้ละ แสดงว่าเราแก้ถูกจุดแล้วครับ หลอดนี้ขาดแค่หลอดเดียวถือว่าโชคดีครับ นี่ครับเป็นวิธีการง่ายๆนะครับในการซ่อมใช้งานนะครับ ซึ่งถ้าอาการไม่หนักมากเราลองซ่อมดูก่อนนะครับ ถ้ามันสามารถซ่อมหายก็คือโอเคสามารถใช้งานได้ปกตินะครับ แต่ถ้าเราเปลี่ยนหลอดละนะครับเราเชื่อมต่ออย่างเงี้ยไม่หายแสดงว่ามันอาจจะเสียอุปกรณ์ตัวอื่นนะครับวิธีการประกอบกลับนะครับ มันก็จะมีตรงนี้เห็นเขี้ยวใช่ไหมครับเห็นเขี้ยวรับตรงนี้กับตัวนี้จะเป็นตะขอของที่เป็น ฝาครอบนี่นะครับ เราพยายามหมุนให้ลงล็อกนะครับ หมุนลงล็อกปั๊มก็จะล็อกกันเลยนะครับเนี่ยครับแค่นี้เองนะครับ เราก็ใช้งานภายในบ้านนะครับที่เราซ่อมนะครับเป็นโคมไฟอะไรก็ได้นะครับที่มันไม่โดนน้ำนะครับเนี่ย เป็นวิธีการซ่อมง่ายๆครับประหยัดได้หลายตังค์เลยนะครับ ถ้าซื้อใหม่ก็หลอดไม่ต่ำกว่าร้อยกว่าบาทนะครับ อยากให้ลองทำกันดูนะครับ รับรองว่า ใช้งานได้แน่นอนครับ ขอบคุณมากๆครับที่ติดตามรับชมนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ เผื่อว่ามีคลิปใหม่ๆที่ผมทำออกมา จะได้ไม่พลาดครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ